สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะแดดร้อนอ่อนๆนะคะ ก็มาพบช่องตาอวยทรัพย์มงคลอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ตาก็จะพาน้องทรัพย์มงคลเดินรอบๆบริเวณ ที่สวนนะคะ แล้วก็พาน้องหยุด ดื่มน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะพาน้องทรัพย์มงคลเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ให้เขาหยุดได้กินน้ำก่อนนะคะ ให้ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็
ลงมาเก็บ
จะพาน้องทรัพย์มงคลเดินต่อไป
ลงมา
ทรัพย์มงคลสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆครับด้วย
สวัสดีครับ สวย
สวยๆเก่งมากเลย อ่อนช้อยมากเลยนะคะ น้องทรัพย์มงคล รูปหล่อเสียงหวานอ่อนช้อยมากนะคะ
มา
เสียงหวาน เสียงหวานมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็พาน้องอาบน้ำหน่อยเพราะ เย็นแล้วแต่แดดก็ร้อนอ่อนๆนะคะ พาน้องเดินเที่ยวเดี๋ยวก็จะพาน้องเดินต่อไปนะคะ ให้น้องดื่มน้ำเสร็จอาบน้ำเสร็จก็จะพาน้องเดินรอบๆบริเวณที่อยู่นี่แหละนะคะ
ปลา เรือ
น้องคนขอเสียงหน่อย
มาเร็ว
เสียงหน่อยจ้าหวัดดีสวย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 ๆสายบัวจ้าสายบัว
ดีครับ
หมาอยู่ใกล้ๆนะคะ นี่ก็หมานะคะ
มา
หมาอยู่ที่สวนนี้แล้วนะคะ บริเวณนี้ที่นี่ก็หญ้าสวยงามมากนะคะ สวยมากมากนะคะ ที่บริเวณที่น้องทรัพย์มงคลอยู่นะคะ เป็นบริเวณที่สวยงามมากเลยนะคะ อ้าวตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะก็ ติดตามน้องทรัพย์มงคลไปอีกนะคะ
โอ้ย
ไปต่อละค่ะ ไปตามน้องทรัพย์มงคลต่อนะคะ
เอา จะจ้างแข็ง
ลืม อ้าวตามน้องทรัพย์มงคลไปเรื่อยๆนะคะ เดินรอบๆบริเวณนี้นะคะ
โอ้
พาน้องทรัพย์มงคลเดินเที่ยวแล้วนะคะ
มาแล้วนะ เอา พามาแล้วอ่ะ เออ
เดี๋ยวเบิ่งใสอยู่ใส
หลายบ่
อีหยัง
ให้มันเข้ามาที่บ้านเลยเด้อ จะซื้อลำกล้องไหม เหรอ
อ้าว
โควิด โควิดโควิด
มาจ้ะมาจ้ะมาน้องทรัพย์มงคลเดินมาเรื่อยๆเลยตา
โอเคเดี๋ยวจะให้เป๊กหนึ่ง
พาน้องเดินมาเร็ว มาน้องทรัพย์มงคลมาเร็ว
เออนี่ ลุงก็ขี่ช้างเล่นอยู่
มาเร็วมาเร็วเดินมาเร็ว
จ้าจ้า
อ้าวมาเร็วโอ้โหยายเรียกไม่ยอมมาเลยเชื่อฟังตาเลยจังเลยนะ
ไป
อ้าวก็ติดตามน้องทรัพย์มงคลไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ
เมียมาให้10 กว่าลูกบ่
อ้าวเดินช้าๆนะน้องทรัพย์มงคลค่อยๆเดินมานะคะ เดินเที่ยวรอบๆบริเวณนี้นะคะน้องทรัพย์มงคลจะเดินเที่ยวบริเวณที่อยู่นะคะ เป็นที่ของบริษัทนะคะ คุณตาก็ได้พาน้องเดินเที่ยวนะคะ ติดตามน้องไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ก็มีบริเวณมีทั้ง ม้ามีทั้ง ฝรั่งนะคะเขาปลูกไว้อยู่ข้างๆบริเวณสวนนะคะอันนี้ก็เป็นที่ ให้นักท่องเที่ยวมาเล่นนะคะ น้องทรัพย์มงคลเดินอย่างอ่อนช้อยสวยมากเลยนะคะแม่ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลต่อๆนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ อันนี้ก็เป็นสวนส้มนะคะ ตอนนี้น้องทรัพย์มงคลก็เดินรอบๆสวนผลไม้มาได้หนึ่งรอบแล้วนะคะ อันนี้ก็จะไปรอบที่สองแล้วนะคะรอบที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนส้มโอนะคะส้มโอนะคะ บริษัทเขาจะปลูกไว้ให้มีนักท่องเที่ยวมานะคะจะได้มีผลไม้นะคะแต่ตอนนี้ผลยังไม่ออกนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็เดินสองรอบแล้วนะคะ ตอนนี้น้องทรัพย์มงคลก็ลอดอุโมงค์แล้วนะคะ ลอดอุโมงค์มาแล้วนะคะ ลมเย็นสบายดีมากเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ลอดอุโมงค์นะคะ อ้าว มาเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวยๆสายบัวสายบัวเลย
สวย
สายบัวจ้าสายบัว
สวย
ย่อย่อย่อสายบัว
ขาด้วย
ขาด้วยย่อสวยๆครับ เสียงหวานมากเลยนะครับ น้องทรัพย์มงคล เราก็ติดตามไปต่อเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆต่อนะคะ น้องทรัพย์มงคลเดินรอบที่สองแล้วนะคะ รอบบริเวณที่บริษัทเขาจะให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะคะ เป็นบริเวณที่สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนขนุนนะคะ สวนขนุน สวนส้มโอ ก็จะมีรูปส้มโอไว้นะคะ มะพร้าว มะพร้าวมีแต่ลูกนะคะ ไม่มีต้นนะคะ <laughs> มะพร้าวมีแต่ลูกไม่มีต้นนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็เดินตามบริเวณไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็สวนเชอรี่นะคะ เชอรี่นะคะ สวยงาม โอ้ นี่ก็เป็นสวนลิ้นจี่นะคะ เป็นลิ้นจี่นะคะ สวนลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่นะคะ สวยมากเลยลิ้นจี่ ด้านหน้านี้ก็มังคุดนะคะ เป็นมังคุดเป็นมะละกอค่ะ สวนมังคุดสวนมะละกอ แล้วก็แก้วมังกรนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็ถึงบริเวณนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
เต้นเต้นด้วยนะได้ทิปนะเพิ่งเขาเต้นอ่ะ
ม่วนดีก็ อ่ะพอแค่นี้ก่อนให้สวัสดีสวัสดีก่อนเร็วทรัพย์มงคลสวัสดีเสียงหวานก่อนเร็ว
ดีเลย
สวัสดีสวยๆ
ด้วย เร็ว
วันนี้พบกับน้องทรัพย์มงคลแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเช้านี้ค่อยพบติดตามน้องทรัพย์มงคลใหม่นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ